รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่อรุณสวัสดิ์เช้านี้แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับหนุ่มเจียระมาแล้วมาพร้อมกับการที่เราจะไปให้น้ำไก่ในเช้าวันนี้หน่อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปให้น้ำไก่นะฮะบอกเลยว่าวันนี้เรื่องราวของภาคการเกษตรมีมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันเพราะนี่คือรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระนะครับเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะครับต้องบอกว่าการเลี้ยงไก่นะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับผมที่สร้างงานสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเช่นเดียวกันครับในช่วงแรกของเรานะครับผมก็มีข่าวสารในแวดวงวงการเกษตรมาฝากด้วยจะเป็นอะไรนั้นติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นร่มรื่นนะครับป่าไม้แล้วก็ต้นไม้เขียวขจีนี่คือป่าคาเฟ่ครับแน่นอนว่าเรามาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาคุยกับเจ้าของเขาหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอกนะครับ ชื่อจริงเอกอนันต์จันเอี่ยม
ครับ
เป็นลูกชายของเจ้าของที่ที่นี่ครับ
ป่าคาเฟ่แต่ว่าพอผมเห็นป้ายเรื่องนี้เอ๊ะทำไมป่ามันมีกอไก่การันด้วยพี่มันมาจากอะไรยังไงครับ
ได้ครับ มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นคำผสมสองความหมายนะครับ ป่าที่แปลว่าต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
กับป่าที่มาจากคำโบราณที่แปลว่าพ่อครัวหัวป่านะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคำที่ดูแบบเหมาะสมก็เลยเอามาใช้
ที่ตรงนี้คือที่ของใครอะไรยังไงครับพี่ถึงได้มีต้นไม้เยอะขนาดนี้
90 ปีแล้วครับ
โห
มันเป็นร่องสวนเดิมจะสังเกตว่ามันจะมีน้ำมีดินสลับกันเนี่ยครับ
ครับ
พ่อกับแม่ก็จะปลูกทุเรียนเมืองนนท์นี่แหละครับเป็นหลักเลย
อ๋อ
ต่อมาปี 38 แล้วก็ปี 54 ก็โดนน้ำท่วมใหญ่อีก ก็ทีนี้ก็จะไม่เหลือต้นทุเรียนแล้วครับ
แล้วจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้คำว่าป่าคาเฟ่เนี่ยกี่ปีละ
จะเข้าปีที่ 6 แล้วครับ
โอ้ก็ถือว่านานอยู่นะพี่
ใช่ ตอนนี้ถือว่ามีคนรู้จัก เพราะว่าเราไม่ได้แบบโปรโมททางโซเชียลเยอะ
แล้วเวลาเขามามันมีจุดไหนหรือว่าบริเวณไหนที่แบบแนะนำว่าเนี่ยต้องมาถ่ายรูปนะต้องมาเช็คอินนะมีแนะนำไหมพี่เอก
ทางร้านของเราก็จะมีทั้งโซนภายในภายนอกนะครับภายนอกเนี่ยก็จะเน้นเป็นร่องสวนเดิม
ครับ
แล้วเราก็จะศาลาตรงนี้เป็นต้นนะครับ คนมานั่ง แล้วก็โซนข้างในก็จะมีอยู่ประมาณสัก 40 ที่นั่ง
แล้วก็ข้างหน้าก็เห็นบอกว่ามีจุดแบบเป็น DIY อย่างงี้ให้แบบมาลองทำมาลองเล่นมาเป็นกิจกรรมครอบครัวได้ด้วย
อ๋อ ใช่ครับ ด้านหน้าเนี่ยก็เริ่มจากทางเข้าเลยก็จะมีซุ้มแม่ผมนะขายผลไม้
เอานี่คุณแม่คุณพี่เหรอฮะ
ใช่ครับ
ไม่น่าล่ะผมเดินเข้ามาปุ๊บบอกว่าเอาอะไรไหมจ๊ะหนูอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใครนะอย่าเพิ่งขายผมครับพี่อย่าเพิ่งขายครับ
แม่ขายเก่งครับ
แม่เหรอฮะ
<chuckles>
นี่ผมน่าจะสวัสดีนะฮะเอาแม่ครับสวัสดีครับนี่คือเจ้าของที่เลยโอ้โห
ใช่ครับแม่อายุ80กว่าแล้วครับ
จริงเหรอครับ
80 กว่าแล้วใช่เป็นชาวสวนเลยครับ
ยังขายมะนาวแบบแข็งแรงอยู่เลยนะ
ใช่ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับตั้งเป็นซุ้มเวิร์กช็อปหลักๆก็จะมี2ซุ้มเป็นซุ้มสำหรับปั้นเซรามิกนะครับตรงนั้นซุ้มหนึ่งซึ่งเขาก็จะมี
อืม
โรงปั้นที่อยู่ดาดฟ้าสามารถขึ้นไปเวิร์กช็อปได้ส่วนข้างล่างเขาจะมีการ
ครับ
paint ระบายสีของเซรามิกนี่แหละครับอีกซุ้มหนึ่งก็จะเป็นซุ้มของเพื่อนอีกคนหนึ่งทำวาดรูประบายสีร้อยลูกปัดทำเทียนหอมอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม เอาล่ะถ้าเกิดพี่เอกเล่ามาแบบเนี้ยสิ่งที่เล่ามาเมื่อกี้เหมือนจะเป็นป่าแรกก็คือป่าที่เป็นธรรมชาติแล้วก็กิจกรรม
ครับ
พ่อครัวหัวป่าคือทำอาหารอร่อย
ใช่ครับ
นี่แหละที่พี่เกริ่นมาตอนแรก
ครับ
ถ้าเกิดผมมาปุ๊บผมต้องทานอะไรพี่
เมนูที่ร้านเราที่อยากแนะนำนะครับถ้าเป็นอาหารคาวเนี่ยเราก็จะมีถ้าเป็นเมนูที่มีชื่อหน่อยที่ได้ออกรายการต่างๆก็จะเป็นเมี่ยงตะลิงปิงครับตะลิงปิงก็เป็นผลไม้พื้นถิ่นที่นี่เลยครับแล้วก็เก็บที่นี่
ครับ อา
แล้วก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วครับตะลิงปิงแล้วก็เราก็จะทำน้ำเมี่ยงนี่แหละครับแล้วก็น้ำเมี่ยงนี่เป็นสูตรโบราณจากชาววังเลยนะครับเราก็ผสมวัตถุดิบต่างๆคนไม่ทานผักก็ทานได้ครับก็ชอบอยู่มีแนะนำก็อีก2เมนูครับก็จะเป็นเมนูชื่อว่าป่าทอดเป็นผักพื้นบ้านผักพื้นถิ่นต่างๆนะครับ
ครับ อา ครับ อืม อีกหนึ่งเมนูพี่
อีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูที่ create ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลย
อืม ว่าไป
ชื่อว่าเพนเน่ซอสเพสโต้โหระพาครับเป็นปลาแซลมอนที่เอาไปจี่ไปย่างเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็ทำซอสขึ้นมาที่ทำจากตัวใบโหระพาก็จะมีความเป็นสีเขียวแล้วก็เอาไปผัดรวมกับเพนเน่นะครับแล้วก็เอามาราดท็อปปิ้งบนเนื้อปลาแซลมอนครับ
<chuckles> อา ครับ อืม อืมแต่ละเมนูได้ทานอาหารมาหลายเมนูแล้วพี่ตอนนี้น้ำล่ะครับมีอะไรแนะนำบ้างไหมพี่
นี่ผมมีเมนูน้ำ2ตัวมาเสนอครับเพื่อสุขภาพทั้งคู่เลยอะโวคาโดนมสดเอสเปรสโซ่นะครับ
ครับ
อีกเมนูก็จะเป็นชาเขียวบีทรูทนะครับก็จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเช่นกัน
อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาที่นี่ล่ะพี่เอกครับแตกต่างกว่าที่เราไปคาเฟอื่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสิ่งที่แตกต่างของร้านของเรานะครับก็คือว่ามันจะมีความเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างธรรมดาของมันอยู่นะครับธรรมดาของมันเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ที่เก่าแก่นะครับให้คนในเมืองซึ่งแบบว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับมาแค่นนทบุรีเนี่ยเราก็จะเจอโซนสีเขียวแบบนี้ให้ได้พักผ่อนกันนะครับ
อืม อืมงั้นถ้าเกิดหลายๆคนแบบฟังเราขนาดนี้แล้วอยากจะมาเยี่ยมชมทั้งมาทานอาหารมาทานน้ำเดินทางยังไงมีจุดแบบพิกัดไหนที่เป็นสัญลักษณ์บอกว่านี่คือมาถึงป่าคาเฟแล้วบ้างพี่
ก็มาไม่ยากครับก็สังเกตวงเวียนพระราม5เป็นหลักนะครับตรงแถวนี้เขาจะเรียกวงเวียนพระราม5วงเวียนราชพฤกษ์
อืม
ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็จะมีอยู่แค่วงเวียนเดียวเข้ามาในซอยชื่อซอยว่าวัดไทยเจริญนะครับเข้ามีประมาณสัก1กิโล
ครับ อืม
ก็ถึงแล้วนะครับหรือจะปัก GPS มาก็ได้นะครับร้านเปิด9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ
อืม
ปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ที่ตรงกับวันจันทร์เราก็จะสลับวันหยุด
ครับ
ก็ติดตามในเพจได้เราก็จะแจ้งวันหยุดเอาไว้ตลอดนะครับ
เพจที่ไหนยังไงบ้างครับพี่
เพจของเราก็คือชื่อเพจป่าคาเฟ่เลยครับ
อืม
ป่าคาเฟ่พิมพ์ได้เลยเป็น Facebook นะครับ
ครับคือถ้าเกิดใครที่มาจะแบบกลุ่มเพื่อนก็ได้เหมือนกันเนาะบรรยากาศใครที่จะมาแบบครอบครัวหรือใครที่จะมาแบบ feel แฟนอ่ะก็ได้เช่นเดียวกันอ้าวแวะมากันแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ใกล้หรือว่าใครที่เห็นแล้วก็สนใจอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เอกมากๆเลยนะครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้มาเที่ยวชมคาเฟ่สวยๆแบบนี้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดนึกถึงคาเฟ่นึกถึงป่าคาเฟ่นั่นเองครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอามินมะยูโซะและนายนเรศธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมมอบถุงยางชีพจำนวน 5,000 ชุดแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอชุมแสง ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้ มีนายสุริยพลนุชอนงค์อธิบดีกรมชลประทานเข้าร่วมติดตามสถานการณ์ด้วย ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรตามข้อสั่งการของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ขณะที่กรมชลประทานยังคงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยได้ทันท่วงที
เนื่องจากปีนี้น้ำน่านนะครับมีปริมาณมากกว่าปีก่อนๆเราได้สั่งการทางกรมชลประทานให้รีบระบายน้ำน่านคิดว่าและคาดว่าภายใน15วันสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
แม่น้ำ เมืองกาญนี้แม่น้ำแควน้อยได้ผ่านมาจากเขื่อนเขาแหลมนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ผ่านธรรมชาติจากแหล่งภูเขานะครับ ที่ ไม่มีโรงงานโดยธรรมชาติโดยตรงนะครับก็เลยทำให้มีการเลี้ยงปลาเพราะว่าปลาเลี้ยงในแม่น้ำสายนี้ค่อนข้างจะโตดีนะครับแล้วก็ ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด ปลาที่นี่ค่อนข้างจะ อ้วนนะครับเนื้อแน่นแล้วก็ รสชาติดีไม่มีกลิ่นนะครับเป็นปลา ค่อนข้างเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ได้ความรับรองครับมาตรฐานครับ JP เนี่ยสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคทำให้ฟาร์มเราเนี่ยมีความยั่งยืนในธุรกิจมีความมั่นใจความปลอดภัยในการบริโภคสินค้าที่ได้รับการรับรองครับ ปลาลมดีต้องปลากระชังกาญจนบุรีครับ
นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล พร้อมคณะลงพื้นที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง พร้อมสั่งการหน่วยงานเร่งบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้บริหารจัดการน้ำอย่างรอบคอบ แม้เข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝน แต่ต้องเตรียมรับมือภัยแล้งที่จะตามมา โดยสั่งให้กรมชลประทานปรับลดอัตราการระบายน้ำท้ายเขื่อนให้น้อยที่สุดภายใต้กรอบความปลอดภัยของเขื่อน นอกจากนี้ยังให้กระจายน้ำเข้าคลองฝั่งตะวันตกและตะวันออกอย่างสมดุล เพื่อชะลอมวลน้ำลดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำ พร้อมใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำประกอบการตัดสินใจอย่างแม่นยำ
ปริมาณน้ำยังน้อยกว่าปี 54 ครับนะครับแล้วเราก็จะเร่งบริหารจัดการสถานการณ์ให้ดีที่สุดครับ อีกสัก 2-3 อาทิตย์มันก็เข้าสู่ปลายฤดูฝนและปริมาณน้ำในทั่วประเทศก็น่าจะระบายได้คล่องตัวขึ้น แล้วก็จะทำให้สภาพการท่วมขังลดน้อยลง
อุ้ย แม่คุณผู้ชมฮะ ยังไม่ทันจะให้น้ำไก่เลยกลับมาเจอกันซะแล้ว นี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับ หลายๆช่วงยังมีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ติดตามกัน แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์จับมือดัชมิลเปิดตัวโครงการ Fresh from Farm นมโคแท้จากเกษตรกรไทย เพื่อส่งต่อคุณค่าและรอยยิ้มให้ทุกครอบครัว ภายใต้ความร่วมมือเชิงระบบ ตั้งแต่ฟาร์มสู่โรงงาน ทั้งการดูแลสุขภาพโคนม การจัดการฟาร์ม การรวบรวมน้ำนมดิบ จนถึงการผลิตนมที่สะอาด ปลอดภัย และมีมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้ผู้บริโภคชาวไทยเข้าถึงนมคุณภาพดีในราคายุติธรรม พร้อมขับเคลื่อนแคมเปญดื่มนมทุกช่วงวัยสร้างสุขภาพดีทั่วประเทศ
โครงการนี้นะครับเรา ร่วมกับบริษัทดัชมิลนะครับโดยที่เรามีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการยกระดับคุณภาพน้ำนมดิบของเกษตรกรไทยนะครับโดยผ่านสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์โคนมนะครับที่สังกัดอยู่กับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเพื่อให้น้ำนมมีคุณภาพนะครับสดสะอาดปลอดภัยนะครับรวมถึงการที่จะยกระดับในเรื่องของรายได้ของเกษตรกรด้วยนะครับซึ่งเราก็มีการร่วมกับบริษัทดัชมิลนะครับในการที่จะหาโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับรวมถึงการส่งผ่านนมที่มีคุณภาพจากเกษตรกรจริงๆนะครับเป็นนมสดจริงๆถึงผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีนมที่มีคุณค่ามีคุณภาพในการบริโภคครับเชิญชวนผู้บริโภคนะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นนะครับผู้สูงอายุต่างๆนะครับสามารถที่จะมาดื่มนมสดนะครับที่มีคุณภาพจากเกษตรกรโคนมนอกจากจะมีคุณภาพที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านแล้วนะครับยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับดื่มนมครับ
ทุกคนครับได้เวลาที่เราจะไปรับรู้เรื่องราวของอาชีพต่างๆแล้วนะครับ ซึ่งในทุกสัปดาห์เราก็จะมีอาชีพที่น่าสนใจมาฝากทุกคน ในช่วงนี้นั่นก็คือช่วง ประตูสู่อาชีพหนึ่งอาชีพที่น่าติดตามวันนี้ไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์คืออีกหนึ่งหน่วยงานของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดำเนินงานจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในปีที่ผ่านมาเพราะล่าสุดจากการช่วยเหลือสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตต่างๆของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ส่งผลให้กริยาสุชัยแสงเกษตรกรในโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer ผู้ปลูกข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์อันโด่งดังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนาประจำปี 2568 นายเอกชัยภักดีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ได้เปิดเผยถึงภารกิจและเบื้องหลังความสำเร็จในโครงการนี้ว่าทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ได้ลงไปอบรมให้ความรู้โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งไปเติมเรื่องเทคโนโลยีเรื่ององค์ความรู้ในด้านการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีเรื่องข้าว GAP เรื่อง GAP4 เรื่อง Organic Thailand เรื่องการผลิตข้าวอินทรีย์รวมถึงการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับรองข้าวอินทรีย์ต่างประเทศด้วยเพื่อให้เกษตรกรที่เป็น Smart Farmer สามารถนำผลผลิตต่างๆไปต่อรองทางด้านการค้าเพราะการยกระดับมาตรฐานสินค้าจากเดิมที่เป็นข้าวทั่วไปให้เป็นข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานจะทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวได้ในราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเกษตรกรเอง
นอกจากนี้เรายังมีการ ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โดรนในการที่จะต้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในแปลงนา ไม่ว่าจะเป็นการหว่านปุ๋ยฉีดยานะครับ เรื่องของการสำรวจโรคและแมลงอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่ม Smart Farmer ได้รับองค์ความรู้ เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการข้าวในแปลงนาจนถึงกลุ่มการเชื่อมโยงตลาดตลอดห่วงโซ่ได้นะครับ
โดยสิ่งสำคัญที่ทำให้โครงการ Smart Farmer พัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากก็คือการสนับสนุนเมล็ดข้าวพันธุ์ดีทั้งข้าวขาวดอกมะลิ 105 ข้าวกข22 โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวกข6 ที่เป็นหัวเชื้อข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์อันโด่งดังซึ่งการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ถือว่ามีความพิถีพิถัน ปราณีต และใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ได้มาตรฐานไปเพาะปลูก
ครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็คือหัวใจหลักของการผลิตข้าว ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ คุณภาพไม่ดีนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยตัวเกษตรกรนี่จะประสบปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผลิตจนถึงการจำหน่ายการที่เกษตรกรได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจะเป็นการช่วยให้เกษตรกรเนี่ยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายเนี่ยเกษตรกรจะขายเนี่ยได้ราคาดีหรือไม่ดีนะครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีต้อง มีชีวิตก็คือมีความงอกแล้วก็ไม่มีพันธุ์ปนและก็มีความแข็งแรงเมื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของเกษตรกรสามารถงอกได้ 100%
รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนาประจำปี 2568 ของกริยาสุชัยแสง จึงเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของเกษตรกรและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ที่ประสบความสำเร็จจนเป็นต้นแบบให้หน่วยงานและเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆนำไปปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพการผลิตข้าวสู่ความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ต้องขอบคุณทางกรมการข้าวนะคะ ให้โอกาสแล้วก็เห็นความสำคัญ แล้วก็เห็นการทำงานที่ผ่านมาว่าสามารถเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรท่านอื่นนะคะ ได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ จากประสบการณ์การพัฒนานะคะ พื้นที่ของตนเองที่เป็นแปลงนาเล็กๆ แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าให้พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับชุมชนให้กลุ่มอื่นได้มาเรียนรู้ต่อไปได้ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในชีวิตหนึ่งนะคะของเกษตรกรมีโอกาสได้เข้าไปรับโล่พระราชทานนะคะ จากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นเกียรตินะคะแก่วงตระกูลนะคะ มันหมายถึงความภาคภูมิใจนะคะ เป็นอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ แล้วก็คิดว่านะคะรางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะที่สำคัญที่จะให้เราเนี่ยได้พยายามนะคะ สืบสานสืบทอดอาชีพของเรา แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปนะคะ แล้วก็รักษาต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
กดไลค์กดหัวใจให้แบบรัวๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆสำหรับอาชีพ ในวันนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนช่วงหน้าครับกับช่วงวิถียั่งยืนอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านการศึกษา การเกษตร และสถานการณ์น้ำ
พร้อมมอบถุงยังชีพจำนวน 3,000 ชุด
ให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องเกษตรกร และประชาชนในจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ณ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์
นนทบุรีถือว่าเป็นจังหวัดปลายน้ำนะครับที่น้ำเหนือไม่ว่าจากแม่น้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็จะมาส่งผลกระทบต่อพี่น้อง2จังหวัดคือจังหวัดปทุมธานีและนนทบุรี นะครับโดยเฉพาะพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีวันนี้ก็มารับฟังปัญหาแล้วก็สั่งการให้เจ้าที่ที่กำกับดูแลเรื่องน้ำเฝ้าประเมินสถานการณ์ว่าน้ำที่เหลือในช่วงนี้จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้ไหมก็ขอยืนยันพี่น้องสื่อมวลชนว่าณเวลานี้เราสามารถบริหารจัดการได้
จากสถานการณ์ราคาเนื้อวัวตกต่ำอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-60 บาทเท่านั้น แต่ราคาเนื้อสำหรับบริโภคมีราคากว่า 250 บาท เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรภาคปศุสัตว์ที่มีกว่า 1 ล้านครอบครัว ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ออกนโยบายเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมอบหมายให้นายชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโครงการคนไทยกินเนื้อวัวไทย รัฐบาลช่วยซื้อวัวขุน 100,000 ตัว กิโลกรัมละ 80 บาท และจำหน่ายเป็นเนื้อสำหรับบริโภคในราคากิโลกรัมละ 200 บาท ผ่านช่องทางโมเดิร์นเทรดและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า 500 ล้านบาท สร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้ถึง 6,000 ล้านบาท พร้อมเร่งดำเนินการให้สอดคล้องกับโครงการคนละครึ่งพาร์ทเพื่อให้ประชาชนสามารถบริโภคเนื้อวัวคุณภาพ นายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวในที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการคนไทยกินเนื้อวัวไทย โดยมีผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษตรกร ผู้ประกอบการ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า จากนี้จะนำผลการหารือและข้อเสนอจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาโคเนื้อกระบือ และผลิตภัณฑ์แห่งชาติ หรือ Beef Board ที่มีนายอามินมายูโซรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในสัปดาห์หน้า และหากได้รับการเห็นชอบก็จะได้นำเสนอต่อร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งคาดว่าโครงการดังกล่าวจะได้รับความเห็นชอบ และดำเนินการขับเคลื่อนได้ในเดือน
พฤศจิกายนนี้ โดยได้อธิบายถึงกระแสข่าวดราม่าเรื่องจะนำข้าวเนื้อวัวจากประเทศเมียนมาเพื่อแก้ปัญหาราคาตกต่ำว่าเป็นโครงการต่อเนื่องกันส่งเสริมการเลี้ยงวัวการบริโภคเนื้อในประเทศให้มีราคาที่มั่นคงก่อนจึงจะนำเข้าเนื้อวัวจากประเทศเมียนมาไม่ใช่นำเนื้อวัวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแก้ปัญหาตอนนี้เลยสุดท้ายอย่างไรต้องมาจับตากันว่าเจ้าของฉายาชูวิทย์กุยสส10 สมัยจะผลักดันโครงการไปได้ด้วยดีหรือไม่
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับผมแต่บอกก่อนว่าไม่ท้ายสุดเหมือนในทุกๆ ครั้งนั่นแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับผมมีเรื่องราวมาฝากเช่นเคย นั่นก็คือช่วงวิถียั่งยืน แน่นอนครับว่าความยั่งยืนของภาคการเกษตรนั้น น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญนะครับ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ให้ได้ดูช่วงนี้ เพราะว่าทุกคนต้องมาเรียนรู้ความยั่งยืนนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามพร้อมกันได้เลยครับ
เครื่องบินคาซารุ่น C212-300 ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังบินโค้งจู่โจมเข้าหาก้อนเมฆพร้อมกับปล่อยสารทำฝนเพื่อเป็นแกนกลั่นตัวของไอน้ำเร่งการก่อตัวของก้อนเมฆกระตุ้นให้ไอน้ำในบรรยากาศรวมตัวกันเป็นหยดน้ำและเม็ดฝนให้เร็วขึ้นและมากขึ้นและเมื่อฝนตกลงมาจะเรียกฝนที่เกิดขึ้นจากวิธีการนี้ว่าฝนหลวง โดยนายราเชนศิลปะอารายะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้อธิบายถึงสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับปฏิบัติการฝนหลวงในแต่ละเที่ยวบินเอาไว้ว่าคือสภาพอากาศและความเร็วลมเมื่อทุกอย่างเหมาะสมเครื่องบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรสามารถปฏิบัติการขึ้นบินได้ทันที
ตอนนี้ผมทำทุ่งกุลาโมเดล แต่เดิมเราตรวจสอบสภาพอากาศ โดยใช้เรดาร์ตรวจสภาพอากาศ แล้วก็ดูปัจจัยต่างๆตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่ คือผมเอานักวิทยาศาสตร์เนี่ย ลงเข้าไปอยู่พื้นที่ด้านล่าง ถ้าวันนี้เราจะทำพิกัดอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย แต่เดิมนักวิทย์ติดขึ้นไปบนเครื่อง แล้วก็การที่จะบินไปครึ่งชั่วโมงบางทีสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้ว อันนี้ผมใช้นักวิทยาศาสตร์อยู่ภาคพื้นด้วย เหมือนผู้ตรวจการหน้าของปืนใหญ่อะปรับพิกัด เพราะบินไปถึงแล้วเนี่ยสภาพเมฆมันได้ ก็แจ้งพิกัดไปเลย ก็ไปโจมตีจุดนั้นก็ตกจุดนั้นเลย
อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังได้เปิดเผยอีกว่าในงบประมาณประจำปี 2568 ที่ผ่านมานี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ทำภารกิจต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนและพี่น้องเกษตรกรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปฏิบัติการเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสำคัญและแหล่งน้ำต่างๆปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นสไลด์หมอกควันและลดมลพิษฝุ่น PM 2.5 รวมถึงการบริหารจัดการน้ำในชั้นบรรยากาศให้เกิดการกระจายและฝนในปริมาณที่เหมาะสม
เรามีการทำบรรเทา PM 2.5 นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมา จนถึงกลางเดือนพฤษภา พอช่วงเดือนกุมภา มีนาเมษาเนี่ยเราทำสลายพายุลูกเห็บ แล้วก็ช่วงต้นเมษานะครับ ปลายมีนาต้นเมษาเราเริ่มทำฝน แล้วก็พร้อมนี้ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ตักน้ำดับไฟป่าตามที่หน่วยงานร้องขอ เช่นจังหวัดร้องขอ ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยร้องขอ ส่วนใหญ่เน้นทำฝนในพื้นที่ นอกเขตพื้นที่ชลประทาน แล้วก็เติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำ
อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังฝากทิ้งท้ายอีกว่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปพื้นที่ไหนประสบปัญหาภัยแล้งสามารถติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ทุกช่องทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนเพจ Facebook กรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่ท่านอ่านเองทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่ได้รับการกดไลค์เป็นอันรับรู้ว่าท่านได้รับทราบแล้ว
ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ช่องทางการติดต่อคือ TikTok แอปพลิเคชันของกรมฝนหลวง Facebook นะครับท่านง่ายที่สุดเลยที่ผมสามารถสื่อสารมาถึงผมได้ดิ Facebook กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยผมดูทุกคอมเมนต์ท่านขอมาเนี่ยผมแค่กดไลค์นะเจ้าหน้าที่ของศูนย์ผมเนี่ยจะต้องไปดูตรงนั้น แล้วก็รายงานให้ผมทราบ ผมตอบทุกคอมเมนต์กดไลค์ก็คือเป็นที่รู้กันว่าผมรับทราบแล้ว
และนี่แหละครับคือทั้งหมดที่หนุ่มเจียระนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมถูกใจไหมครับ ถ้าเกิดถูกใจนะครับ ก็ติดตามพวกเราได้เลยทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะครับ หรือว่าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมทางช่องทางออนไลน์ของพวกเรานะฮะ พิมพ์ว่าเกษตรนิว 32 เราเจอกันแน่นอนครับ และวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ นั่นก็คือ Craft Space Cafe and Eatery ใครที่แบบว่าอยากมาเที่ยวเป็นแบบ Family Family มาที่นี่ได้เลยนะครับ มีสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆ หนูๆ มีการให้อาหารไก่อาหารห่านอาหารปลา และมีคาเฟ่คุณพ่อคุณแม่ ได้แบบว่าชิลๆแบบสบายๆ ได้เลยแหละครับผมที่สำคัญสถานที่สวยๆ ถ่ายรูปเช็คอินก็เหมาะสมเช่นเดียวกันครับสำหรับผมหนุ่มจิระวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ